بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนานะครับซึ่งเรากำลังอ่านตำราของเชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาจากตำราที่มีชื่อว่า أعلام السنة المنشورة นะครับซึ่งวันนี้เราเดินทางกันมาถึงคำถามข้อที่ห้าสิบเก้านะครับยังเป็นคงยังคงเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ พระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้เชคฮาฟิซอัลฮะกามีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านถามบอกว่า تقدم ما تقدم أن صفات الله تعالى منها ذاتية وفعلية นะครับเช่นบอกว่าเราได้เรียนรู้กันมาในบทเรียนก่อนหน้านี้ว่าคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะครับมีอยู่สองประเภทด้วยกันคุณลักษณะแรกเรียกว่า ซิฟะซาตียะห์อัศซิฟาตอัลซาตียะห์แปลว่าอะไรพี่น้องหมายถึงคุณลักษณะที่อยู่ติดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดนะครับ เป็นคุณลักษณะที่จะติดอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไม่สามารถที่จะแยกออกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับและคุณลักษณะเหล่านี้เป็นคุณลักษณะที่ไม่มีความเกี่ยวโยงกับเรื่องของความประสงค์แปลว่าจะเกิดขึ้นอยู่ต่อเนื่องนะครับไม่เหมือนกับคุณลักษณะบางประการที่ถูกเรียกในประการที่สองบอกว่าเป็นฟิอลียะห์แปลว่าคุณลักษณะในด้านของการกระทำซึ่งจะเกี่ยวข้องกับความประสงค์เวลาใดที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประสงค์พระองค์ก็จะกระทำนะครับแต่แตกต่างจากซาตียะห์เช่นการได้ยินของอัลลอฮ์การมองเห็นของอัลลอฮ์เป็นคุณลักษณะที่พระองค์ทรงมองเห็นอยู่ตลอดเวลาและได้ยินอยู่ตลอดเวลาซึ่งแตกต่างจากคุณลักษณะเช่นอัลนูซูลที่ท่านรอซูลได้ยืนยันว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงลงมายังฟากฟ้าดุนยาในช่วงเศษหนึ่งส่วนสามสุดท้ายของทุกๆค่ำคืนและการลงมานั้นก็เป็นการลงมาตามความประสงค์ของพระองค์ในช่วงเวลาที่อัลลอฮ์ได้ได้แจ้งเอาไว้นะครับกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นนะครับวันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของซิฟาตซาตียะห์นะครับนั่นก็คือตัวอย่างเช่นบอกฟะมามิซาลุซิฟาติซาตมิลันกิตาบแล้วอะไรคือตัวอย่างของคุณลักษณะที่เรียกว่าคุณลักษณะซาตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานนะครับ เช่นบอกมิสลุกอลิฮิตะอาลาดังเช่นดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงกล่าวบอกว่า บัลยะดาฮูมับซูตอตานีนะครับหากแต่ว่ามือทั้งสองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงแผ่ออก คำว่าแผ่ออกที่นี้แปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ให้ประทานนะครับให้สิ่งต่างๆแก่บ่าวของพระองค์อย่างเหลือล้นนะครับซึ่งในอายะนี้เป็นอายะที่ยืนยันถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นคุณลักษณะที่เรียกว่าซาตียะห์ที่เป็นคุณลักษณะที่อยู่ติดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดนั่นก็คือเรื่องของยาดานนะครับนั่นก็คืออัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงมีมือทั้งสองนะครับ อีกอายะหนึ่งเป็นมือที่เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีข้อบกพร่องและไม่เหมือนกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนั่นเองคำว่ามือหมายถึงอะไรพี่น้องหลักการอีหม่านของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ตามแนวความเชื่อตามอะกีดะห์ของชาวซะละฟุสซอลิฮ์นั่นก็คือเราจะต้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีพระนามตามที่พระองค์ได้บอกเอาไว้ตามที่ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้เชื่อมั่นว่าเชื่อมั่นตามความหมายของพระนามนั้นๆนะครับส่วนข้อเท็จจริงเนี่ยเราไม่รู้นะครับเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้บอกถึงข้อเท็จจริงและไม่มีใครเคยเห็นอัลลอฮ์และในดุนยานี้นะครับและไม่มีสิ่งใดเหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นหน้าที่ของเราคือเชื่อว่ามือความหมายของมือคือมีไว้เพื่อจับต้องใช่ไหมครับมือมีไว้เพื่อจับต้องไม่ได้หมายความว่ามือของอัลลอฮ์ตะอาลาจะต้องเหมือนกับมือของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง นะครับไม่มีทางที่จะเหมือนแต่อย่างใดนะครับนั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงสูงส่งพระองค์คือผู้ทรงยิ่งใหญ่และไม่มีสิ่งใดที่จะเสมอเหมือนพระองค์นะครับ อายะที่สองนะครับเช็คยกอายะกุรอานที่อยู่ในซูเราะห์อัลกอซัสบอกว่ากุลลุชัยอินฮาลิกุนอิลลาวะจฮะนะครับทุกทุกสิ่งจะพินาศนะครับนอกเสียจากใบหน้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงเท่านั้นดังนั้นในอายะนี้เป็นอายะที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงยืนยันด้วยกับตัวพระองค์ว่าพระองค์ทรงมีใบหน้าซึ่งเป็นใบหน้าที่เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับส่วนทุกสิ่งที่พินาศในอายะนี้นะมี การอธิบายอายะอัลกุรอานจากบรรดาชาวซะลัฟนะครับซึ่งสองความหมายด้วยกันความหมายแรกในอายะนี้หมายถึงอะไรหมายถึงการงานทุกๆการงานนั้นจะได้รับความพินาศทั้งหมดนอกเสียจากเป็นการงานที่กระทำเพื่อหวังใบหน้าของอัลลอฮ์แปลว่าหวังความโปรดปรานหวังความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับถึงจะเป็นการงานที่ถูกตอบรับความหมายที่สองคือทุกทุกสิ่งหมายถึงซาวาตนะครับทุกทุกสิ่งจะต้องพินาศทั้งหมดนะครับนอกเสียจากซาตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับ อายะที่สามพี่น้อง เป็นอายะที่อยู่ในซูเราะห์อัรเราะห์มานบอกว่าวะยับกาวะจฮุร็อบบิกะซุลญะลาลิวัลอิกรอมซึ่งมีอายะก่อนหน้านี้บอกว่ากุลลุมันอะลัยฮาฟานนะครับทุกๆสรรพสิ่งต้องพินาศนะครับวะยับกาวะจฮุร็อบบิกะจะเหลือก็แต่ใบหน้าของอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้าเท่านั้นแหละนะครับซุลญะลาลิวัลอิกรอมพระองค์คือผู้ทรงสูงส่งพระองค์คือผู้ทรงเกียรติพระองค์คือผู้ทรงใจบุญนะครับในอายะนี้ก็เหมือนกันเป็นอายะที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีใบหน้าและใบหน้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือคือคุณลักษณะซาตของพระองค์ที่ เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของพระองค์นะครับเราก็จะต้องกล่าวเหมือนสิ่งที่บรรดาชาวซะละฟุสซอลิฮ์ได้กล่าวเอาไว้นะครับอายะถัดมาอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์ตอฮาบอกว่าวะลิตุสนะอะอะลาไอนีและเพื่อที่เจ้าจะอยู่ภายใต้หมายถึงท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามและเพื่อที่เจ้าจะได้อยู่ภายใต้การการดูของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการมองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการดูแลการปกป้องความคุ้มครองของพระองค์ดังนั้นในอายะนี้อัลลอฮ์ตะอาลายืนยันว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีดวงตา และดวงตาของอัลลอฮ์ตะอาลาก็เป็นดวงตาที่เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ อายะถัดมาพี่น้องอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าอับซิรบิฮิวะอัสมิออัลลอฮ์บอกข้ามองเห็นและข้าก็ได้ยินนะครับดังนั้นในอายะนี้เป็นการยืนยันว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีคุณลักษณะอัลบอซอรและอัสซัมแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมองเห็นและก็ทรงได้ยินนั่นเองนะครับแปลว่าได้ยินอยู่ตลอดเวลาและมองเห็นอยู่ตลอดเวลานะครับเหมือนกันก่อนหน้านี้ที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีใบหน้าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีมือนะครับซึ่งเป็นคุณลักษณะซาตของพระองค์ที่จะเป็นคุณลักษณะที่จะอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับอีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าอินนะนีมะอะกุมาอัสมะอุวะอารออัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงข้าอยู่ร่วมกับเจ้าทั้งสองและข้าได้ยินและข้าก็มองเห็นแปลว่าได้ยินอยู่ตลอดและมองเห็นอยู่ตลอดและการที่พระองค์ทรงบอกพระองค์ทรงมีคุณลักษณะซึ่งเป็นคุณลักษณะที่พระองค์ทรงมีอยู่ตลอดนั้นนั่นคือสิ่งที่บรรดาอุลามะเรียกว่าเป็นคุณลักษณะซาตในด้านซาตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะเป็นคุณลักษณะที่จะอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับอัลลอฮ์ตะอาลายืนยันเองว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมองเห็นและทรงได้ยินและทรงมองเห็นอยู่ตลอดเวลาและและได้ยินอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวอีกอายะหนึ่งนะครับในซูเราะห์ตอฮาบอกว่ายะอะละมุมาบัยนะอัยดีฮิมวะมาคัลฟะฮุมวะลายุฮีตูนบิฮิอิลมาอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงรอบรู้ในสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าพวกเขาสิ่งที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาและไม่มีผู้ใดที่จะสามารถรอบรู้ในทุกๆสิ่งของพระองค์ได้ วะลายุฮีตูนบิฮิอิลมาไม่มีผู้ใดที่จะมีความรู้เยี่ยงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปได้ดังนั้นในอายะนี้ก็เป็นอีกอายะหนึ่งที่บอกให้เรารู้ถึงคุณลักษณะซาตอีกชนิดหนึ่งของอัลลอฮ์คือความรอบรู้ของพระองค์เป็นความรอบรู้เป็นคุณลักษณะที่จะอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ตลอดเวลาอยู่อย่างต่อเนื่อง ใช่ไหมครับจะไม่มีทางจะไม่มีเวลาไหนที่แยกออกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลารู้อยู่ตลอดเวลารู้อยู่ทุกเวลานั่นเองนะครับ อายะถัดมาพี่น้องอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าวะกัลละมัลลอฮุมูซาตักลีมานะครับและอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ได้ทรงสนทนากับท่านนบีมูซาซึ่งเป็นการสนทนาจริงๆอัลลอฮ์ใช้คำว่ากัลละมะสนทนาได้พูดกับท่านนบีมูซาตักลีมาเป็นการย้ำและเป็นการบอกว่าเป็นการสนทนาจริงๆที่เกิดขึ้นระหว่างอัลลอฮ์กับท่านนบีมูซาและเป็นการบอกให้รู้ว่าการสนทนานั้นเป็นการสนทนาที่เกิดขึ้น ใช่ไหมครับย้ำ ใช่ไหมครับเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมครับแสดงว่าบอกให้พวกเรารู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงทรงทำไมพี่น้องอัลกะลามเป็นซิฟะตุลกะลามเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงพูดใช่ไหมครับและการพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็เหมือนดังที่บรรดาชาวซะละฟุสซอลิฮ์ได้บอกเอาไว้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงพูดเวลาที่พระองค์ทรงประสงค์ด้วยกับสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ด้วยวิธีที่พระองค์ทรงประสงค์ ใช่ไหมครับดังนั้นบรรดาอุลามะจึงบอกว่าคุณลักษณะที่เรียกว่าอัลกะลามเนี่ยจึงเป็นคุณลักษณะที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นคุณลักษณะในด้านซาตของอัลลอฮ์และเป็นคุณลักษณะในด้านฟิอลคือการกระทำของอัลลอฮ์คือเป็นคุณลักษณะที่จะอยู่ติดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้พูด ใช่ไหมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้พูดเริ่มที่จะพูดใช่ไหมครับแต่ในขณะที่พระองค์พูดนั้นพระองค์ก็จะพูดในเวลาที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับด้วยกับวิธีที่พระองค์ทรงประสงค์ใช่ไหมครับ นักอุลามะจึงอธิบายบอกว่าซิฟะตุลกะลามเป็นซิฟะซาตียะบิอ์ติบาริ อัศลิฮิใช่ไหมครับวะฟิอลียะบิอ์ติบาริอาฮาดิฮิแปลว่า ซิฟัตกะลามหรือคุณลักษณะของการพูดของอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์จะพูดคือเป็นผู้ที่พูดอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ทรงริเริ่มเป็นผู้พูดใช่ไหมครับฉะนั้นในการที่พระองค์ทรงเป็นผู้พูดริเริ่มพูดเนี่ยตรงนี้เราจะเรียกคุณลักษณะอันกะลามว่าเป็นซิฟัตซาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาจะพูดพระองค์จะพูดในเวลาที่พระองค์ทรงประสงค์ฉะนั้นในคุณลักษณะนี้จึงมีความพิเศษว่าเป็นทั้งคุณลักษณะที่เกี่ยวโยงกับซาตของพระองค์และเป็นคุณลักษณะที่เกี่ยวโยงกับการกระทำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ อายะถัดมาพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่า วะอิซนาดาร็อบบุกะมูซาอะนิติลกอมัซซอลิมีนและจงระลึกถึงขณะที่พระผู้เป็นเจ้าของเจ้าพระองค์ได้ทรงเรียกนาดาแปลว่าเรียกเรียกใครพี่น้องเรียกท่านนบีมูซาว่าเจ้าจงมายังกลุ่มชนที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขาฉะนั้นในอายะนี้อัลลอฮฺตะอาลายืนยันว่าพระองค์ทรงเรียก และการเรียกก็เป็นการยืนยันถึงคุณลักษณะอันนิดาของพระองค์แปลว่าการเรียกและการเรียกก็เป็นส่วนหนึ่งของคุณลักษณะที่เรียกว่าอัลกะลามว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงพูดและในอายะนี้เป็นการยืนยันถึงอะกีดะห์ของชาวซะลัฟว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงพูดด้วยกับสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์พระองค์ทรงพูดด้วยกับวิธีที่พระองค์ทรงประสงค์และพระองค์ทรงพูดในเวลาที่พระองค์ทรงประสงค์ฉะนั้นนี่แหละคือบิมาชาอะนะครับนั่นก็คือการที่พระองค์ทรงเรียกนั่นเองในอีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลากล่าวนะครับในซูเราะห์อัลอาราฟบอกว่าวะนาดาฮุมาร็อบบุฮุมาและพระผู้เป็นเจ้าของเขาทั้งสองคือของท่านนบีอาดัมและพระนางฮาวาพระองค์ได้ทรงเรียกท่านนบีอาดัมและพระนางฮาวาเรียกในที่นี้แปลว่าเรียกด้วยกับเสียงที่ได้ยินใช่ไหมครับอัลัมอันฮะกุมาอันติลกุมาอัชชะญะเราะห์อัลลอฮฺตะอาลาถามท่านนบีอาดัมกับพระนางฮาวาบอกว่าข้ามิได้ห้ามพวกเจ้าจากต้นไม้ต้นนั้นกระนั้นหรือดังนั้นการที่พระองค์ทรงเรียกท่านนบีอาดัมและพระนางฮาวานั่นเป็นการยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงมีคุณลักษณะที่เรียกว่าอัลกะลามหรืออันนิดะ ซึ่งหมายถึงการเรียกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับในอีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์อัลกอซอสบอกว่าวะเยามะยูนาดีฮิมและในวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะเรียกมวลมนุษย์นะครับมนุษยชาติบอกว่าฟะยุฟะยะกูลุมาซาอะญับตุมุลมุรสลีนอัลลอฮ์ตะอาลาจะกล่าวกับบรรดามนุษย์ในวันกิยามะฮ์จะเรียกก่อน เรียกและก็จะกล่าวถามพวกเขาบอกว่าพวกเจ้าได้ตอบรับบรรดารอซูลที่ถูกส่งมากันเยี่ยงไรบ้างนะครับดังนั้นอายะนี้นะครับและอายะสุดท้ายสามอายะนี้เป็นอายะที่พูดถึงอันนิดาหรือคุณลักษณะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์ทรงเรียกนะครับนั่นเองนะครับและการเรียกของอัลเลาะห์ตะอาลาก็เป็นการเรียกที่เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหตุนี้ในตอนท้ายเนี่ยพูดถึงคุณลักษณะอัลกะลามและอันนิดานะครับฉะนั้นทำให้พวกเรารู้ว่าอะกีดะห์ของชาวซะลัฟนั้นจะเชื่อมั่นว่าอัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์ทรงพูดบิมาชา ด้วยกับสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์วะไกฟะชาด้วยกับวิธีที่พระองค์ทรงประสงค์วะมาชะวะมาตาชะและตามเวลาที่พระองค์ในเวลาที่พระองค์ทรงประสงค์บิซาตินวะฮารฟินใช่ไหมครับซึ่งสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกนั้นสิ่งที่พระองค์ทรงพูดนั้นมีเสียงนะครับและมีอักขระนะครับมัสมูอได้ยินใช่ไหมครับลายูมาซิลุอัศวาตอัลมัคลูกีนซึ่งสิ่งที่พระองค์ทรงกล่าวนะเสียงที่ได้ยินออกมานั้นก็ไม่เหมือนกับเสียงของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาทั้งหมดดังนั้นนี่แหละท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่แหละคือส่วนหนึ่งของหลักความเชื่อมั่นของเราหลักอะกีดะห์ของเราหากว่าเราเป็นคนที่รักอัลลอฮ์หากว่าเราเป็นคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเชื่อมั่นเหมือนกับสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงยืนยันเอาไว้ในอัลกุรอานตามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันเอาไว้ในหะดีษตามสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์ได้สอนพวกเราได้ให้ความหมายได้ให้ความเข้าใจแก่พวกเราฉะนั้นนี่แหละคือหน้าที่ของพวกเราที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิทธิหนึ่งที่เราพึงจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการเชื่อมั่นการศรัทธาว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีพระนามอันไพเราะมีคุณลักษณะที่สูงส่งที่เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความสูงส่งของพระองค์และเป็นคุณลักษณะที่ ที่สมบูรณ์ที่ไม่มีข้อบกพร่องไม่มีข้อตำหนิและไม่เหมือนกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างฉะนั้นตรงนี้เราสรุปได้ว่าคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีสองด้านคือคุณลักษณะในด้านซาตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือคุณลักษณะที่จะติดอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลาตลอดเวลาแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาใดที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีสิ่งนั้นนะครับซึ่งสิ่งนั้นนั้นก็เป็นคุณลักษณะเช่นอัสซัมการได้ยินอัลบะศอรการมองเห็นอัลไอไนนี่อัลไอไนนี่ก็คือดวงตาทั้งสองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับยกตัวอย่างนะครับส่วนคุณลักษณะที่สองคือที่เรียกว่าอัลฟิอลียะห์เป็นคุณลักษณะที่เรียกว่าหมายถึงการกระทำของอัลลอฮ์ซึ่งจะเป็นการคุณลักษณะที่เกี่ยวโยงกับความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่พระองค์ทรงประสงค์พระองค์ก็จะทรงกระทำเช่นอัลนูซูลการลงมายังฟากฟ้าดุนยาในทุกๆเศษหนึ่งส่วนสามของ ทุกๆค่ำคืนนะครับส่วนอีกประการนึงก็คือเป็นทั้งซาติยะและฟิอลียะแปลว่าในเวลาเดียวกันเป็นคุณลักษณะที่เกี่ยวพันกับซาตของอัลลอฮ์และและก็เกี่ยวพันกับความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นอันคลามอันนิดานั่นเองหรือการพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับก็ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและประทานความรู้ความเข้าใจในศาสนาให้แก่พวกเราเพื่อที่เราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์